สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่องอู๊ดโหลดวันพระนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่พระบรมธาตุนาดูนนะครับ กับทีมงานพรชัยภาพยนตร์ครับ ตลาดอำเภอนาดูนครับ วันนี้นะครับ ทีมงานของเราครับ วันนี้เราลงกัน3จอนะครับ ที่พระบรมธาตุนาดูนครับ มาชมกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นมาชมกันนะครับ ทีมงานมาไม่เยอะครับ มากันแค่5คนนะครับ ตอนนี้กำลังลงเหล็กครับ ลงเหล็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มือโคงในตำนานครับ ช่างเว้นนะครับ ดีเจเว้นผู้เปิดเพลงไม่เคยถูกใจใครนะครับ
หันไปทางอื่นน้ำแน่
เดี๋ยว
เว้นกล้องเลย
จึ๊กเอ้ยเกี่ยวไปตรงเส้นผากกัน เอ้ยสวัสดีครับช่างไทย เอ้ยมาใหม่ครับ มือโคมครับมือโคมครับมาใหม่ครับ ติดตามมาได้ครับทางช่องอู๊ดโหลดวันพระครับ หันมาดูทางนี้ครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ1จอ สวัสดีครับช่างหม่ำครับโอ้ยอย่าออกกล้องเดี๋ยวน้อยอีพลอย <laughs> ตื่นกล้องเดี๋ยวสวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ช่างอาร์ตครับสวัสดีครับ วันนี้เรียบร้อยไปแล้วครับ1จอนะครับวันนี้เราลงกัน3จอครับ ลง3จอ จอ10เมตร2จอครับ12เมตรอีก1จอนะครับ ช่วงนี้แดดกำลังดีครับเวลาประมาณ บ่าย 2ครับโดยประมาณ แดดดีน่าเดินเล่น ขอบคุณครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วงนี้กำลังกลางจอนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับ ติดกล้องจากโทรศัพท์นะครับอาจจะไม่นิ่งครับ ครับตอนนี้ครับเริ่มย้ายเหล็กนะครับย้ายเหล็กครับเอาเหล็กขึ้นโครงนะครับ วันนี้ลงกัน3จอนะครับ จอหนึ่ง12เมตรอีก2จอเป็นจอละ10เมตรนะครับ วันนี้จะฉายในงานแก้บนครับที่พระบรมธาตุนาดูนนะครับ พรชัยภาพยนตร์ครับทั้ง3จอนะครับ
ตีไปเลย
ครับสำหรับช่วงนี้รับหน้าที่จอ12 เมตรโดยช่างไทยครับ มาจากไหนครับมาจากไหน
มาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ มาจากบุรีรัมย์ครับครับ เป็นมือโครงจาก บิ๊กบอยภาพยนตร์ครับ วันนี้สั่งตรงครับมาอยู่ได้ 2-3 อาทิตย์แล้วครับ มาขึ้นจอใหญ่โดยเฉพาะครับแต่ยังไม่ถึง ไม่มีงานจอใหญ่ขึ้นนะครับ รออีกนิดครับรออีกนิดช่วงวันที่19ครับพบกันนะครับเรามีจอใหญ่ให้ขึ้นกันครับ ช่วงนี้ขึ้นจอเล็กๆไปก่อนครับ12 เมตร กลางจอโดยช่างผู้ชำนาญการครับจากช่างไทย รับหน้าที่คนละชั้นครับ12 เมตรครับ กลางไม่ถึง10 นาทีครับช่วงนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับช่วงนี้ครับ ครับสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงขึ้นผ้าจอนะครับทั้ง3จอครับ ตอนนี้ขึ้นผ้าจอทั้ง3จอนะครับ ลมแรงมากครับวันนี้ครับลมแรงมาก ลมแรงมากครับวันนี้ครับ พรชัยภาพยนตร์ครับวันนี้จัดฉายแก้บนกันที่พระบรมธาตุนาดูนครับลงกัน3หน่วยนะครับ3หน่วย3จอ ลงงานแก้บนครับวันนี้ไม่ได้ลงเยอะนะครับ บ่โดดหรอกแต่บ่โดดมันก็เก็บแอวอยู่ เอาขึ้นเอาขึ้น มีทั้งลมทั้งฝนครับวันนี้ ท้องฟ้าข้างหลังยังเป็นครึมๆอยู่นะครับฝน บรรยากาศตอนค่ำๆครับช่วง5 โมง 6 โมงเย็นครับ สถานที่แก้บนนะครับพระบรมธาตุนาดูน หน่วยใช้ครับพรชัยภาพยนตร์อำเภอนาดูนครับ ติดต่อได้ครับอยากจะฉายภาพยนตร์แก้บนนะครับหรือว่าเป็นพิธีการงานต่างๆ 0833291319 ครับ มี3หน่วยครับรับใช้กันนะครับ ช่วงนี้ช่วงร้อยผ้าจอครับแต่ละจอลมแรงมากครับ โอ้แต่ละจอวันนี้รับสถานการณ์ทั้งลมทั้งฝน ยิ่งขึ้นผ้ายิ่งเห็นชัดเจนครับ ฝนก็ลงเม็ดไปปล่อยๆครับช่วงนี้ ลมแรงครับบรรยากาศช่วงนี้นะครับ ผ้าจอยังดึงไม่เสร็จครับ5 คนครับ3 จอ ครับดูท้องฟ้าครับวันนี้โอ้โหครับบรรยากาศจะรอดไหมครับ ฝนนะครับ ไม่มี บรรยากาศครับช่วงนี้ การแก้บนครับพระบรมธาตุนาดูนครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ